สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่อง Channel D-LUCK Property นะคะ วันนี้เอ็มอยู่ที่บ้านพูลวิลล่านะคะ ระดับ Luxury อีกหลังหนึ่งค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้าน type เล็กที่สุดของโครงการนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะเริ่มต้นไซส์ประมาณที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวานะคะ หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ตารางเมตรนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของบ้านนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน กับอีก สิบแปด ตารางเมตรค่ะ และมาพร้อมกับสระว่ายน้ำรูปทรงตัว แซด ค่ะ เกือบร้อยตารางเมตรเลยนะคะ เดี๋ยวเอมจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูภายในบ้านนะคะ ว่าข้างในจะสวยอลังการขนาดไหนค่ะ ค่ะพอเข้ามาภายในบ้านนะคะ เราก็จะเจอจุดห้องรับแขกนะคะ จุดนี้นะคะ แล้วก็บริเวณด้านตรงนี้นะคะ จะเป็นที่นั่งรับแขกรับรองแขกนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีประตูบานสไลด์นะคะ เอาไว้แบบปิดความ private นะคะของบ้านนะคะ อาจจะเป็นลูกลูกค้า นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น messenger นะคะ หรือว่าเราเรียก ลูกน้องนะคะมาคุยงานนะคะ ก็สามารถมานั่งคุยกันตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งโซนนี้ก็เป็นห้องรับแขกอีกโซนหนึ่งค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้มีห้องค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งโครงการนะคะเราได้ตกแต่งนะคะดีไซน์นะคะ built-in นะคะ build furniture นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ย ให้นะคะ แล้วก็แถมเฟอร์นิเจอร์ แถมเครื่องใช้ไฟฟ้า แม้กระทั่งผ้าม่านนะคะ ยังแถมให้เลยนะคะ พูดง่ายๆก็คือลูกค้าสามารถลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็จะมีกระจกบานใหญ่นะคะ สามารถมองเห็นมุมสระว่ายน้ำนะคะ ของภายในตัวบ้านด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ของห้องนอน Master Bedroom ค่ะ พอเข้ามานะคะก็จะเจอห้องนอนนะคะที่เป็นไทป์ใหญ่มากๆนะคะ นี่ บ้านที่นี่นะคะมี หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ แต่จะบอกนะว่าที่นี่มี Master Bedroom ถึง สอง ห้องเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ห้อง Master Bedroom ของแต่ละห้องของหลังนี้เนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่นะคะ ceiling สูงมากๆนะคะ พร้อมตกแต่ง built-in นะคะ หัวเตียงอะไรเงี้ยให้หมดเลยทุกอย่างนะคะ พวกวัสดุนะคะ material ต่างๆนะคะ แม้กระทั่ง wallpaper นะคะ นี่ค่อนข้างที่จะ แกรนนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ ห้องนอนนี้ก็สามารถเวลาแบบ อากาศเย็นๆนะคะ ไม่ต้องเปิดแอร์ก็สามารถเปิดประตูตรงนี้แต่ละช่องนะคะ เพื่อเพิ่มรับบรรยากาศนะคะ รับลมธรรมชาติเข้าพาเข้ามาในห้องได้นะคะ อ่าค่อนข้างวัสดุที่นี่ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอ็มพามาดู walk-in closet ที่นี่นะคะ เข้ามานะคะก็จะเจอความอลังการนะคะ งานสร้างนะคะ ซึ่ง developer ที่เนี่ยเขาจะมีช่าง built-in ประจำโครงการอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะพยายาม built-in นะคะ ห้องแต่งตัว walk-in closet ให้ใหญ่นะคะ มีพื้นที่เก็บกระเป๋า เก็บเสื้อผ้านะคะ เก็บรองเท้านะคะ เยอะเลยนะคะ นี่ แล้วก็ห้องห้องน้ำนะคะ สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นโทนผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ห้องมาห้องน้ำ Master Bedroom ห้องนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ก็จะมี ห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำ shower rain shower อะไรอย่างเงี้ย นี่ สวยมากค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ที่ถัดมาจากห้อง Master Bedroom เนาะ นี่ ห้องนี้ก็เหมาะสำหรับ น้องๆหนูๆนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่สามารถเอาตุ๊กตาเอาของเล่นน่ะมาวางเพิ่มได้นะคะ แล้วก็จะมีประตูบานสไลด์นะคะ เป็นบานใหญ่เลยนะคะ สามารถ ลงไป สนามหญ้านะคะ หลังบ้านได้นะคะ สวยมากๆเลย Built-in detail คือห้องนอนแต่ละห้องนอนที่นี่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่นะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ย ceiling ค่อนข้างสูงจริงๆนะคะ รู้สึกว่าน่าจะประมาณ ห้า เมตร แล้วก็ คือบ้านหลังบ้านบ้านโดยเฉพาะบ้านหลังนี้นะคะ สังเกตได้ว่าเข้ามานะคะ มันจะเป็นทุกห้องอะแทบจะเป็น walk-in closet อะค่ะ เข้ามา นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เขาออกแบบอีกอีกแบบหนึ่งนะคะ คือถ้าใครเข้ามาเยี่ยมชมบ้านจริงๆเนี่ย ห้องนอนแต่ละห้องอะดีไซน์จะไม่เหมือนกันนะคะ ห้องนงห้องน้ำกระบงกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีไซน์นะคะจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ นี่สำหรับห้องน้ำนะคะ ก็ยังมีประตูเปิดอย่างนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่อับ นะคะ ดีอ่ะ ถือว่า บ้านที่นี่แปลนบ้านการออกแบบการตกแต่งดีไซน์ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอ็มพาท่านผู้ชมไปดูใจกลางของบ้านนะคะ ก็คือห้องครัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเอ็มพาไปดูนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องรับประทานอาหารนะคะ โซนนี้เนี่ยจะเป็นครัวยุโรปค่ะ ก็จะมีไอแลนด์นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันค่ะสำหรับ detail ดีไซน์ของบ้านหลังนี้นะคะ เอ็มชอบมากเลยดีไซน์ตรงนี้ อันนี้จะเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่าหินวีเนียร์ค่ะ อันนี้สั่งทำแล้วก็เลือกลายมาโดยเฉพาะนะคะ เอาไว้วางของวางของโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเพื่อนๆนะคะ มานั่งกินข้าวมานั่งสังสรรค์โซนบริเวณนี้นะคะ แล้วก็โต๊ะทานข้าวนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ วัสดุอุปกรณ์ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ มีจุดของ built-in นะคะ เอาไว้เก็บของอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะ เก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็จุดบริเวณนี้นะคะ จะเป็นโซนที่เอ็มชอบมากๆค่ะ ก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์นะคะ นี่ เผื่อว่ามีปาตรงปาร์ตี้อยากจัดงานสังสรรค์เล็กๆนะคะสำหรับเพื่อนบ้านนะคะ มาประมาณ ห้าถึงสิบ คนนะคะ ถือว่าบ้านหลังนี้สามารถรองรับเพื่อนๆเพื่อนบ้านนะคะ มานั่งเล่นมาปาร์ตี้ได้นะคะ ค่อนข้าง ค่อนข้างได้หลายคนเลยทีเดียวค่ะ นี่ ขาดขาดอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตู้แช่ไวน์สำคัญสำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นครัวนะคะ จะเป็นครัวไทยนะคะ ก็จะมีเตาแก๊สนะคะ มีซิงค์ล้างล้างจานให้นะคะ แล้วก็บิวบิวเคาน์เตอร์ครัวอะไรเงี้ย บิวที่ปิดเนี่ยตู้เก็บของอ่ะ แล้วก็มีห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ อยู่โซนบริเวณนี้ แล้วด้านนอกเนี่ยก็สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ เอาไว้ตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะสำหรับคนในบ้านเอาไว้นั่งเล่นดูวิวสระว่ายน้ำนะคะ มีทีวีขนาดใหญ่ให้เลยค่ะ พร้อม built-in แบบนี้ให้นะคะ นี่เอาไว้วางของนะคะ ใครที่ชอบสะสมของสวยงามของที่ระลึกเวลาไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่นี่ก็จะมีแบบบริเวณ built-in เอาไว้วางของไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ มีลิ้นชักเก็บของอ่ะเยอะมากนะคะ ค่อนข้างวัสดุค่อนข้างทนแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นหินวีเนียร์นะคะ นี่ detail รายละเอียดการตกแต่งการ built-in ของบ้านหลังนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าสวยสมราคาค่ะ เดี๋ยวเอ็มพาไปดูห้องที่เหลือนะคะว่ามีห้องขนาดไหนไซส์ไหนบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินนะคะ เชื่อมต่อแต่ละห้องนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนรับแขกนะคะ เพราะว่าห้องห้องนี้น่าจะเป็นห้องไซส์เล็กที่สุดของบ้านละนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ นี่จะเป็นประตูบานสไลด์แบบนี้นะคะ เก็บของได้ได้เยอะนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ ก็ถือว่าห้องนี้ก็ ถือว่าสำหรับเอมนะคะ เอมมองว่ามันก็ใหญ่นะคะ อ่าเดี๋ยวเอมพาไปดูที่เหลือกันนะคะ ทางเดินของบ้านนะคะ การเชื่อมต่อแต่ละจุดนะคะ corridor เชื่อมต่อแต่ละจุดนะคะ ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่นะคะ ซึ่งบริเวณเป็นฝาผนังตรงนี้ลูกค้าก็สามารถ built-in เพิ่มขึ้นนะคะ เอาไว้วางพวกรูปภาพนะคะของครอบครัวนะคะ ได้หลายจุดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่เป็น ห้องนอน อันนี้จะไม่ใช่ห้อง Master Bedroom นะคะ แต่ว่าเอ็มมองว่าก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยจะมีประตูบานสไลด์นะคะ ที่สามารถ เปิดลงไปสวนนะคะ พื้นที่สวนด้านข้างๆของบ้านได้นะคะ แล้วก็ option ก็คือพวกหน้าต่างอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะมี เอ่อหลายจุดนะคะของภายในห้องนะคะเนี่ย คือเขาจะเน้นแบบให้ให้ลูกบ้านนะคะเปิดเปิดเปิดรับลมธรรมชาติเข้าบ้านนะคะหนึ่งมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าประหยัดแอร์นะคะสองมันสามารถให้ลมอากาศนะคะ ข้างนอกเนี่ยเข้ามาภายในบ้านให้รู้สึกว่ามันสดชื่นนะคะ ได้รับบรรยากาศความสดชื่นความเป็นธรรมชาตินะคะ อืมแล้วก็อีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องไม่ใช่ห้อง Master Bedroom นะคะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ ชอบชอบชอบบ้านหลังนี้ตรงที่ว่า มันเขามีประตูบานสไลด์อะเชื่อมต่อ ลงสวนบ้านลงสวนข้างๆบ้านได้ ปึ๊บแล้วก็ลง อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใครมีน้องหมาน้องแมวนะคะเอาไว้ภายในห้องนอนเนี่ยก็ถือว่า ถือว่าดีเลยนะคะแบบว่าเวลาน้องเบื่อๆก็ปล่อยเปิดประตูแล้วก็ปล่อยน้อง เล่น ด้านนอกได้นะคะ นี่ ถือว่าใครที่ ชอบมุมความส่วนตัวนะคะบ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะห้องใครห้องมันนะคะอยู่แบบเงียบๆนะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น walk-in closet นะคะนี่มีประตูบานสไลด์ปิดแบบนี้ นะคะเข้ามา ก็จะเจอความอลังการในตู้เสื้อผ้าของห้องนี้นะ แล้วก็มีห้องน้ำ ในห้องนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดทางเชื่อมเดินนะคะ เข้ามาเนี่ย ด้านนี้นะคะก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ สังเกตได้นะคะว่ารอบๆบ้านเนี่ยจะเน้นกระจกบานใหญ่นะคะ เพื่อที่จะรับแสงธรรมชาติเข้ามาภายในบ้านค่ะ นี่ก่อนที่เราจะเข้ามาภายในห้อง Master Bedroom อีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะตรงนี้เขาก็บิว บริเวณตรงนี้ให้นะคะ เผื่อว่าใครอยากจะทำเป็นห้องพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไป อันนี้นะคะก็จะเป็น ห้องนอน Master Bedroom อีกห้องหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกค่ะที่นี่จะมีห้องนอน Master Bedroom สองห้องนะคะ ก็จะเจอห้องรับแขกก่อน ไม่ใช่สิห้องนั่งเล่น ก็ได้นะคะ ห้องนี้นะคะก็จะมีประตูเปิด นี่ลงไป สระว่ายน้ำก็ได้ อย่างนี้อ่ะ คือดีอ่ะ แล้วพอปิดนะคะ เนี่ย พอปิดประตูปุ๊บ ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยนะคะ คือวัสดุที่นี่ค่อนข้างดีนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีประตู เปิดได้อีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้แทนที่จะทำเป็นผนังทึบไม่ค่ะ เขาก็ ใช้เป็นกระจกบานใหญ่ไปเลย เพื่อที่จะให้ ทางเจ้าของห้องนะคะ เห็นความความกว้างของบ้านนะคะ อ่า เข้ามาก็จะเป็น เตียงนอนห้องนอนที่ค่อนข้างกว้างใหญ่มากนะคะ นี่มีประตู มีหน้าต่างบานสไลด์บานใหญ่อย่างนี้เลยค่ะนี่ ก็จะจัดสวนหินให้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้ สำหรับทุกอย่างนะคะในคลิปนี้ที่เอมพาท่านผู้ชมมาดูก็คือ เจ้าของบ้านนะคะเขาให้แบบนี้เลยนะคะ เจ้าของโครงการเขาให้แบบนี้เลยแม้กระทั่งวอลเปเปอร์นะคะนี่ built-in ตรงนี้ เผื่ออยากจะมี อยากจะติด ทีวีไว้อีกนะคะก็ได้ แล้วก็เป็นสำหรับกระเบื้องนะคะกระเบื้องพื้นอ่ะไม่ใช่กระเบื้องพื้นไม้ลามิเนตนะคะก็จะเป็นเป็นกระเบื้องนะคะแล้วก็เป็นพื้นลายไม้นะคะ อ่ะเดี๋ยวพามาดู walk-in closet นะคะของห้องนี้นี่ ก็จะมีประตูเปิดปิดแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น walk-in closet นะคะนี่ ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากค่ะนี่ ใหญ่จริงๆเอาไว้เก็บกระโปรงเก็บกระเป๋านะคะ เผื่อว่าท่านไหนเนี่ยซื้อไปอาจจะอาจจะติดแอร์ก็ได้นะคะ เพราะว่าใครที่ใช้กระเป๋าหนังแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยเอาไว้เก็บไว้ในห้องนี้ควรที่จะต้องมีแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ ของหลังนี้ทั้งสองห้องอ่ะก็จะมีอ่างอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็จะมี ที่ล้างมือ His and Her ให้นะคะ มีแบบนี้ให้เลย สวยอ่ะ สวย สวยจริงๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์สุขภัณฑ์ต่างๆ ก็เป็นแบรนด์นะคะ นี่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ของบ้านหลังนี้ที่เอ็มชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ด้านนอกนะคะ ก็จะมี เตาแก๊สนะคะให้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์น้ำนะคะ เผื่อว่า อนาคตนะคะ ลูกบ้านที่ซื้อไปเนี่ยอยากจะจัดงานสังสรรค์งานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถจัดได้บริเวณนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือสามารถจัดทำเป็นมุมปาร์ตี้บาร์บีคิวได้นะคะ แล้วก็ สระว่ายน้ำเปิดเพลง สบายๆ ก็บริเวณจุดนี้ก็สามารถรองรับเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนๆประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนได้เลยค่ะ สบายๆ แล้วก็มีสวนนะคะ เอาไว้นั่งเล่นนะคะ ก็ถือได้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่านะคะ ที่เอ็มพามาดูเนี่ย ก็ถือได้ว่านะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านขนาด super luxury นะคะ ในเมืองพัทยานะคะ แล้วก็หลังคาเนี่ยก็จะเป็นแบบหลังคา flat roof นะคะ ซึ่ง หายากนะคะ ในโซนของเมืองพัทยา แล้วก็สระว่ายน้ำนะคะ อย่างที่บอกนะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำทรง ตัวตัว Z นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสระว่ายน้ำทรงที่ไม่ค่อยมีใครออกแบบนะคะ สร้างนะคะสำหรับใครเนี่ยที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ บอกได้เลยว่าซื้อไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะคะ material นะคะ หรือว่าในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นแบรนด์เนมทุกห้องทุกหลังเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ กับทางแฟนเพจ D-LUCK Property ไลน์ แอท D-LUCK นะคะ แล้วก็ ช่องทาง Channel ของ D-LUCK Property ของเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอ็มก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครนะคะที่อยากจะตามติดตามนะคะ โปรโมชั่นดีๆต่างๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กด Follow ของเพจของเราด้วยนะคะ D-LUCK Property ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ